ไม่อีโกใช่
อีโก
เหรอ เอาเหรอรู้เลยเหรอโอ้โหได้คนละอันเลยนะ นี่อะไรอีกนะ อันนี้อะไรเนี่ย พี่พลอย
อะไรในห้องน้ำอ่ะ
นี่เหรอ ปลาเหรอ
นาฬิกาเหรอ
นาฬิกาเหรอ ไหนดูสิ
กีกีกีกาเลน
อะอะไรนะลูก
แล้วกีกีกีกาเล
อ๋อลิ
จะไปโรงเรียน
เหรอ
เราเอาไปกีกา
ไหนอะ บีกิกาอยู่ไหนแม่ แม่แม่ แม่เปิด
อ้า
แม่เปิดกล่องนี้ดิ
หนู
แม่เปิดกล่องนี้ดิ
หนู หนู
อ๋อ มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ปลาเหรอแม่
อ๋อ มีที่วางแบบ
นาฬิกา
วางของด้วย
ใส่น้ำฟอง
เนี่ย อ๋อ นาฬิกา
ใส่น้ำฟอง
ถ่ายน้ำก่อน
โอ้โห
อู้หู
ไหน เฮ้ย เครื่องมือ กรรมกร <laughs> เครื่องมือช่างมาแล้วช่างมาแล้วช่าง ช่างมาแล้วช่าง
แม่
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่จับกินลิน
ตักคิริน <laughs> ที่ตักคิริน
อ่ะอันนี้อ่ะถือถือถือน้องกับแม่ก่อน
ไม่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 
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่หยิบออกให้เดี๋ยวแม่หยิบออกให้ อันนี้เป็นเครื่องมือ
ขอบคุณค่ะ
เอ
โอ้
แล้วหนูเอาแอปเปิ้ลที
อ อะไรนะลูก
หนูเอาแอปเปิ้ล
เอาอยากเอาแอปเปิลอยู่ไหนลูก
แอปเปิ้ลจ้า
อ๋อแอปเปิลอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่นี่พี่น้องเพชรน้องเพชรเอา โอ้โหวางเลย
อยากเอาอ่ะเอา
อยากเอามีกี่อันแม่
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
เจ๊
ว้าย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเอาไปเอาจะของอะไรที่อะไรอย่างไร
โอ้โหเต็มบ้านแล้วของเล่นหนู
โอ้ยใหญ่มากเลยแก
เหรอ
โอ้โหรถจะใหญ่มาก
โอ้คันใหญ่มาก
ฉันใหม่ที่
โอ้รถคันใหญ่มากแม่
อันนี้ที่ห้องของพี่ด้วยนะเราทำได้
ห้องน้องเพชรเหรอ
ไม่เอาอะสวยมากเลยมีมากมีของเล่นด้วยนะ
ห้อง ห้องห้องน้องพลอยมี อยู่ไหน
ของเล่นบางมากนะ
วอลเลย์บอลแข่งวอลเลย์บอล
อันนี้ของอันนี้ของย่าเดี๋ยวย่าทำหนูทำมานั้นเลย
ของเล่นเยอะไหม
บึ้ม
เออหนูทำนะอันนี้ของย่า
บิ้ว
หมุนหมุนเลยเหรอ
ย่าทำ
หนูธรรมะ
โอ้ยอันนี้
ชาปู
มาใส่กางเกงเดี๋ยวป้าพาไปดูเต่ากินกินยาแก้อักเสบอยู่บ่แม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 ่แตน
นาธรรมะดู
ไม่ได้กิน
เจ็บบ้านน่ะ
ไม่ได้เอามา อยู่ขอนแก่น
ฉันไม่จะ
ว่าจะไปแล้วก็จะกลับ
ไอ้กูแบบนี้เหรอ
จ้า
ไอ้กูแบบนี้เหรอ
จ้า
เหรอ
จ้า
โอ้ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่
นี่นี่นี่อันนี้นี่ปูแบบนี้ปูแบบนี้
ใช่ ผูกแบบนี้เนี่ยเนี่ยผูกแบบนี้เรียงไว้ค่ะ
ไว้ เด็กไว้เนี่ยกินปูแบบ
ใช่เกะ